ในวันเด็กปีนี้นะครับส่วนมากก็จะไม่ออกแนวคืนเพลงแต่ออกในแนวของกินตาลีลานะครับมองด้วยนะคะวันนี้ท่านประธานสภาเวกระเป๋าป้งใส่กระเป๋ากันไม่ทันดะกยิบปริชาต์เลยมันก็ได้รับคุณแม่คะันนะคะเราจะแจกของแล้วค่ะใครที่พว้ไม่ได้หรอกพวยไม่ได้นะคะ เซ็นตามสมต่างๆเราไม่แจกนะคะใครมาก่อนเมื่อกี้ใครมาก่อนเราจะแจกแล้วมาแล้วมาแล้วเระจาแล้ขอนับก่อนฮะขอนับก่อนนับอะไรอ่ะนับจำนวนใครมาก่อนมาหลังมาแจกนะคะนี่ตุ๊กตาโดยครู้ชูเกียรติเพียรพูดฮะถ้าเป็นคนโตเขาจะมาไหมไม่เฮือกอ๋อกับนี้ผีไหมคะที่จริงน่าจะแต่น่าจะลอยอยลอย มเสคือเป็นการแสดงของหนองระมานนะครับญาตผิดพลาดมาไคือว่าเป็นมือไม่มาไม่มาทอุ่ยหายที่จับใหญ่ๆหดิไหที่ไหนด้ไย จากโรงเรียนบ้านดงขุน so ต้เด็กชายสิทธิชัยติงมหาอินจากโรงเรียน่เดายพรปรีุโรงเรียนบ้านดงขุนต้ค่ะให้เด็กๆบนาภูมิยทธาโรงเรียนบ้านบุคาเด็กชายเจตนาภูมิยทธาผูอ่านสอครับ สอรยบาทนั่นเข้าใจนีไ uh, like ้วาเข้าใจยงมพร้อมพอมไ้อมร้รอนรร้อนอ้้น้รรนขอรรร้อรร้อ้อรร้อมนร داريو پانچ نمبر 1 2 3 4 5 ພະນັກງານເອີ້ຍມີພະ3มามา4ครับ